Workshop วันนี้เรียนอะไรใครรู้บ้าง พวงมาลัยสวยๆทั้งหมดนี้ เป็นขนมอะไร เรามาลุ้นกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำตาลลิน และสีกลิ่นของภูรินแอนด์ภูริศ ที่ได้สนับสนุนผลิตภัณฑ์สำหรับเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนอาลัวพวงมาลัยกันนะคะสำหรับที่จะใช้ในเทศกาลวันแม่ ที่จะถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นอาลัวพวงมาลัยสวยๆ ครูกบจะแนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ การชั่งตวงวัด และการกวนแป้งค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอาลัว ใครมาเรียนในครั้งนี้รับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ ได้ขึ้นรูปอาลัวพวงมาลัยกันทุกขั้นตอน คลาสนี้มีผู้สนใจเรียนกันมากเลยค่ะ ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมชื่นชอบคลาสนี้มาก และชมเป็นเสียงเดียวกันว่าเนื้ออาลัวอร่อยมากค่ะ และทุกคนก็จะได้รับขนมอาลัวพวงมาลัยกลับบ้านคนละ1ชิ้น ท่านใดสนใจที่จะให้จัดเวิร์กช็อปนอกสถานที่ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ หรือท่านใดที่สนใจจะมาเรียน private class ที่บ้าน ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันค่ะ ครูกบกับครูเบียร์มีประสบการณ์ในการสอนและจัดเวิร์กช็อปมาร่วม 10 ปี รับรองไม่ผิดหวัง ได้ผลงานสวยๆ ขนมอร่อยๆ กลับบ้านกันทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปเวิร์กช็อปในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เข้าไปทีละนิ้วลูก ค่อยดึงทีละนิ้ว ไม่ต้องรีบ คุณแม่ งาม ไม่มันแต่งได้ มันอยู่ที่จังหวะเราง้าง